มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายกว้างพามาเบิ่งสวนหญ้าไนของพ่อใหญ่เด้อจ้า เพิ่นปลูกไว้ให้ควายกิน ปีนี้บ่งามหญ้าเพิ่นปีนี้ มันแดด แม่แดด แดดพี่น้องเอ้ย กลางคืนมากะหนาว หญ้าก็บ่อยากขึ้น ปลูกไว้เนื้อที่ทุ่งนี้สิมีแต่หญ้าไนโดยเฉพาะเลย พ่อใหญ่กับยายกว้างปลูกไว้ สั้นๆ นี่ล่ะ <laughs> มาตัดซุมื้อ ลาวก็ตัดหญ้าให้ควายกิน นี่มันสั้น <laughs> สั้นจนได้เอาใส่กระสอบเนาะจ้า เพราะว่าคันมันใส่ล้อบ่ได้เนาะ มันก็สิเหี่ย เฮาใส่กะโหลกล้อนี่ ตัดไปเรื่อยๆ จนกว่าสิพอกาคำนวณว่าสิได้ประมาณจักสอบ สองสอบ สามสอบก็ว่าไปเนาะ แต่ละมื้อ ถึงเวลาค่ำบ่าย 2 บ่าย 3 ลาวก็มาตัดหญ้า <laughs> ตัดไปไว้หลายๆ จึงหุบใส่กระสอบ เด็กกองเพิ่นก็ส่ำนี้ล่ะ ใส่กระสอบยูเรีย <laughs> จ้าวเข้า จ้าวเข้า พ่อใหญ่คนขยัน ย้านควายจ่อยก็ต้องจ้าวเข้า อ้าว ยัดใส่ให้มันเต็มๆ ใส่กะโหลกล้อ ได้แล้วสอบหนึ่งสองสอบแล้ว ให้มันถืกตัวละกระสอบเด้อ สั่นละจ่อยได้ควายเจ้าน่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่นได้ลูกแฝกเนาะ ควายแม่คู่ ลาวก็ฟ้าวหา ลาวย้านควายลาวบ่อิ่ม พ่อใหญ่ ลาวขยัน <laughs> มื้อนี้มันสั้น พี่น้องเรียกว่าไง มันสั้นๆ เลยพุ้นน่ะ หญ้า ทั้งสั้นทั้งบ่งาม เอาน้ำเข้า เอาปุ๋ยหว่าน ก็บ่อยากขึ้น เป็นจั่งใดดอก สวนหญ้าไนก็ได้ คันมันสั้นนี่บริเวณตัดมันก็สิหลายเด้พี่น้องเอ้ย มันเปลืองเนื้อที่เนาะ เอ้า ยัดพอแล้วก็อุ้มมา อุ้มมาใส่ล้อไว้ เครื่องมือการตัดหญ้าคาด เลื่อยเครื่อง ทั้งกวดทั้งตัด จนกว่าสิได้หลาย จนกว่าสิพอว่ากะว่าเพิ่นอิ่มพู้นล่ะ กินเฟืองแหน่ กินหญ้าแหน่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันบ่งาม หญ้าไนเฮาก็เลย <laughs> เบิ่งแหน่ความแห้งความแล้งพุ้นน่ะ ว้าย หลังจากเก็บเกี่ยวเนาะ คันแทก็แดงจึ่งขึ่งอยู่ มันแล้ง มันแดด ความแห้งแล้งของอีสาน เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าเฮาบ่ปลูกหญ้า ควายก็บ่อิ่มเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่กิน จักสิไปหากินไสเนาะ อากาศก็ร้อน ลาวสิเอาไว้คอก แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นคลอดลูกใหม่ก็เอาไว้